สวัสดีครับ จบไปแล้ว ไม่คิดว่าจะแพ้นะครับ แต่ก็แพ้ จริงๆมันก็เกือบเสมอนะครับ ควานซ่ายิงในช่วงทดเจ็บ นาทีสุดท้ายเลย แต่ จังหวะต่อเนื่องย้อนกลับไปตั้งแต่บอลไปถึงแมกกาเนี่ยนะครับ มันก็มีจังหวะที่พักบอลแล้วมันแฮนด์บอล VAR เช็คแล้วก็ปฏิเสธการได้ประตู แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง ว่า เงินทำบุญที่ร่วมสมทบมากับผมเนี่ยนะครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย มันได้ทั้งหมด สองหมื่นแปดพัน นะครับ ผม คำนวณผิดไปนะครับ คิดว่าได้แค่ สองหมื่นสามพัน นะครับ นับขาดไป ห้าพัน นะครับ แล้วก็ พระของขวัญนะครับ ขอล่าช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าพี่โอซึ่งเป็นศิษย์อุปถากใกล้ชิดหลวงปู่ได้ส่งพระ ของขวัญที่จะมาเพิ่มเติมให้นะครับ ผมก็เลยว่า รอมาทีเดียวแล้วก็ จัดการแจกเลย แล้วก็เพิ่ง ส่งมาเมื่อเช้าของ แมตช์เดย์เนี่ยนะครับ ก็น่าจะ สุดสัปดาห์นี้นะครับ วันอาทิตย์ไม่แน่ใจว่าของจะถึงหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเดินทางเข้ากรุงเทพไปเพราะนัดหมอไว้ อาการตรงนี้มันยุบไปเยอะแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าหมอนัดไปเช็คอาการวันที่สิบสี่นะครับ ก็ที่ราชวิถี ก็เลยต้องแจ้งมานิดหนึ่งว่าพระของขวัญขอล่าช้านิดหนึ่งนะครับ ก็ตามที่ตกลงกันไว้นั่นแหละนะครับว่าผมจะแจกพระของขวัญแต่ว่าพี่โอเนี่ย แกจะให้พระของขวัญมาสมทบอีก ผมก็เลยว่าเฮ้ยงี้รอดีกว่านะครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ นี่คือ iPad Air นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัว Wi-Fi นะ iPad Air ตัว เอ็ม หนึ่ง นะครับ ซื้อปีที่แล้วนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าปากกาเนี่ยไม่ใช่ตัวแท้นะครับ ปากกาเนี่ยก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว Goojodoq นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับปากกา iPad ตัวล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็ก็คือคุณภาพไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ พร้อมเคส ทุกอย่างตามนี้เลยนะครับ ผมจะขายนะครับ เพราะว่าผมจะไปซื้อ ตัวแท็บเล็ตที่เป็นระบบ cellular นะครับ แล้วก็จะซื้อซื้อจอใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย มันเยอะผมมีทั้งหมดเนี่ยสามตัวแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ หัวเว่ยแต่ตัวนี้มันก็เป็น Wi-Fi นะครับ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอมันใหญ่นะครับ สิบสอง นิ้วกว่า แต่ว่ามันก็ยัง ไม่ตอบโจทย์ผม ผมต้องการใช้ตัวเป็น cellular นะครับ ก็เลยจะขายนะครับ ตั้งราคาขายไว้ที่หมื่นต้นๆนะครับ สภาพทุกอย่างเนี่ยนะครับ ก็ให้ตามนี้เลยนะครับ ซื้อปีที่แล้วนี่เองนะครับ ก็ตั้งราคาไว้หมื่นต้นๆนะครับ ทักเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาสอบถามราคากันมาคุยกันรายละเอียดนะครับ ก็ คิดว่า ตั้งไว้ที่สัก หมื่นสามพัน นะครับ ก็เดี๋ยวราคาก็ถ้าสนใจจริงๆแล้ว อาจจะ ต่อรองราคากันได้พอสมควรนะครับ เกมนี้น่าเสียดายที่ liverpool เอง ไม่สามารถที่จะไล่ตีเสมอได้มีจังหวะความผิดพลาด หายนะมันเกิดขึ้นในนาทีที่ สามสิบหก นะครับจาก ความผิดพลาดของซิมิคาสคนเดียวเลยแล้วก็จากนั้นเนี่ย มันทำให้ เจ้าบ้านตูลูสเนี่ยนะครับ มีความมั่นใจแล้วต้องยอมรับว่า วิธีการเล่นแล้วก็การเข้าทำของตูลูสเนี่ยนะครับ มันมีความแม่น มีคุณภาพในจังหวะสุดท้ายนะครับ คือมีโอกาสแล้วเนี่ย มันได้จบแล้วก็ยิงเข้ากรอบมากกว่าเราด้วยนะครับ ดูจากโอกาสทั้งหมดเลยเนี่ย เรามีโอกาสมากกว่าตูลูสเท่าตัวนะครับแต่ว่าเรายิงเข้ากรอบน้อยกว่าตูลูสหนึ่งครั้งนะครับ จังหวะหายนะในนาทีที่สามสิบหกนี่แหละนะครับมันเป็นที่มาถ้าดูภาพรวม ถือว่าโอเคนะ ภาพรวมเนี่ย liverpool ในแดนกลางก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่มิติ ในการทำเกมรุกจาก ริมเส้นสองฝั่งเนี่ยนะครับ มันไม่ดีพอแล้วก็บอลจังหวะสุดท้ายในครึ่งแรกเนี่ยเห็นชัดว่าบอลพอเข้าไปพื้นที่สุดท้ายเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพ คุณภาพการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายไม่ดีนะครับแล้วนาทีที่สามสิบหก จังหวะนรกก็เกิดขึ้น จากการที่ซิมิคาสได้บอลแล้วก็ถูกดอนนุ่ม ขยับเข้าไปบีบแล้วก็ซิมิคาสเองเนี่ยนะครับก็ ไม่เด็ดขาดนะครับคือไม่มีแผนการเล่นอยู่ในสมองแต่แรกนะครับไม่มีความพร้อมพอถูกเพรสเสียบอล ก็ทำให้ดอนนุ่มเนี่ยปั๊มบอลแล้วก็พาบอลหลุดเข้าไปมันไม่เหลือใครแล้วนะครับ ดอนนุ่มก็พาบอลจี้เข้าไปแล้วก็ยิง ฉลับ ควานซ่า คิวินเคเลเฮอร์เนี่ยก็พยายามที่จะป้องกันแต่ว่าพอบอลมันฉลับเปลี่ยนทิศทาง ก็หมดสิทธิ์นะครับ ก็เลยกลายเป็นประตูที่เจ้าบ้านขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ จากนั้น คุณภาพของ liverpool เองเนี่ยนะครับทั้ง speed เกมทั้งจังหวะการขึ้นทำเกมโดยเฉพาะบอลที่จะไปถึงพื้นที่สุดท้ายเนี่ยมันไม่มีคุณภาพเพียงพอมันก็เลยไม่สามารถที่จะเอาชนะเกมรับ ของเจ้าบ้านได้การครองบอล ของ liverpool เนี่ยเยอะกว่าเยอะนะครับ เจ้าบ้านเนี่ย ยี่สิบเก้าจุดสาม liverpool เนี่ย เจ็ดสิบจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็เจ้าบ้านเนี่ยนำ หนึ่งศูนย์ โอกาสเนี่ย สามต่อเจ็ด นะครับยิงเข้ากรอบสองหนเท่ากัน แต่ว่าเจ้าบ้านเนี่ยได้ประตูจากความผิดพลาดของซิมิคาสเนี่ยนะครับแล้วก็ลูกเตะมุมเนี่ยเราก็ดีกว่านะครับ สี่ต่อสาม จังหวะที่มันเหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็ความผิดพลาดของซิมิคาสเนี่ยนะครับก็เป็นที่มา แล้วก็ ปัญหามันก็ถูกแก้ไขต้นครึ่งหลัง เยอร์เกนคล็อปก็เปลี่ยนตัวทั้งหมดสามตัวซึ่งมันก็ตรงจุดทั้งหมดเลยนะครับก็คือเปลี่ยนเทรนต์โมแล้วก็โซโบลงมานะครับเพราะว่า ออตารุเอนโดก็ ใกล้เคียงที่จะโดนเหลืองสองนะครับเพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่ต้องเซฟนะครับถ้าเหลือผู้เล่นสิบตัวเนี่ยจะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยแล้วก็เบนโดโอเคมันดูวูบวาบแต่ว่า จังหวะตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายในพื้นที่สุดท้ายการเคลื่อนที่เข้าไปในจุดที่มันจะสร้างปัญหาเนี่ยมันไม่ดีเท่าผู้เล่นอย่างโมนะครับ ก็เอาโมลงไปแล้วก็ อีกคนหนึ่งก็คือตัวบอของเราก็คือซิมิคาสนะครับ ก็ถูกเปลี่ยนออกซึ่งดูจากการเปลี่ยนสามตัวเนี่ยถือว่าปรับได้โดนใจตรงจุดนะครับ แล้วก็เกือบเกือบโดนนะครับนาทีที่สี่สิบเจ็ดนะครับ ซึ่ง นักเตะตูลูสเนี่ยหลุดเข้ามาง่ายๆนะครับดีว่า คิวินเคเลเฮอร์เนี่ยนะครับบังมุมได้ดีก็เลย ลูกที่หลุดเข้าไปยิงเนี่ยนะครับมันก็เลยหลุดออกทางเสาไกลไปแล้วนาทีที่ห้าสิบเนี่ยนะครับ ดาลิงก้าก็ยิงเข้าไปได้แต่ว่ามันเป็นจังหวะฟาวล์มาติดซะก่อนนะครับ และนาทีที่ห้าสิบแปดเนี่ยเจ้าบ้านก็ได้ประตูจากดาลิงก้าจนได้นะครับ เป็นจังหวะขึ้นเกมทางฝั่งขวาของเจ้าบ้านซึ่ง เป็นจังหวะที่ลุยดิอาสเนี่ยนะครับโดนบีบสองแล้วก็เสียบอลนะครับ ถูกบีบแล้วก็เข้าค่อนข้างแรงสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าลูกนี้กรรมการให้เล่นต่อลุยดิอาสเนี่ยนะครับถูกปะทะก็เสียหลักล้มออกนอกสนามไปแล้วก็บอลเนี่ยต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงเซียโร่แล้วก็เซียโร่เปิดเร็วเลย ดาลิงก้าเนี่ยวิ่งสอดเข้าไปช่องระหว่าง ควานซ่ากับมาติปแล้วก็มาติปเนี่ยนะครับยืนห่างไปหน่อยนึงนะครับดาลิงก้าเนี่ยสัมผัสบอลแรกดีมากนะครับ แต่ทีเดียวแล้วมาเล่นต่อได้เลย นะครับก็พลิกกลับมายิงหักข้อ ลูกพุ่งเสียบเสาไกล ก็เป็นประตูขึ้นนำของเจ้าบ้าน สองต่อศูนย์ นะครับแล้วก็ liverpool เนี่ยมาตีไข่แตกนาทีที่เจ็ดสิบสี่นะครับ จากโอนโกนะครับซึ่งเป็นคริสเตียนเกเซเลส เป็นจังหวะที่ผู้เล่น แนวรับก็คือผู้รักษาประตูแล้วก็ลาสมุสนิโคไลเซนคริสเตียนกาเซเลสนะครับ ก็พยายามที่เล่นบอลนะครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันข้ามมาแล้วก็มันมาชนไหล่ของกาเซเลส ผ่านเข้าประตูไป นิโคไลเซนเนี่ยก็ มีการบาดเจ็บข้อเท้านะครับเพราะว่าจังหวะที่ปะทะกันเองเนี่ยนะครับ ก็ข้อเท้าพลิกนะครับ ลูกนี้เนี่ยเกิดจากจังหวะที่ liverpool เนี่ยกดดันต่อเนื่องนะครับเป็นลูกตั้งเตะแล้วก็ บอลเนี่ยถูกสกัดออกมาแล้วก็เทรนนี่นะครับเก็บบอล ตรง กลางสนามได้ระยะประมาณสักสี่สิบหลานะครับก็เปิดลึกเข้าไป ให้กับโจโกเมสโขกชงเข้ามาทางเสาไกลนะครับแล้วก็โมเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปแล้วล่ะนะครับ แต่ผู้เล่น ของ ตูลูสเนี่ยก็พยายาม ที่จะช่วยกันเล่นนะครับแล้วก็กลายเป็น own goal นะครับบอล ชนไหล่ของคริสเตียนคาร์เซเลสเข้าประตูไป นะครับก็เป็นประตูที่ทำให้ liverpool ไล่มาเป็น สองประตูต่อหนึ่งแต่แล้วก็ เราก็มาโดนประตูทิ้งห่างเป็นสามประตูต่อหนึ่งนะครับจากมาร์กลี่นะครับ จากจังหวะ ที่ liverpool เนี่ยได้ประตูแค่นาทีเศษๆนะครับ ลูกนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ ทำเร็วนะครับก็เป็นการขึ้นเกม ทางฝั่งขวาของ ตูลูสอีกแล้วก็บอลเนี่ยนะครับ เปิดแล้วมันทะลุหลุดยาวมาถึงทางฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ มีการเปิดวัดเข้าไปบอลเนี่ยมันไปแฉลบเทรนต์ แล้วก็ควีนคาเลอร์เนี่ยนะครับก็รีบทิ้งตัวปัดนะครับแล้วก็บอลเนี่ย มันทะลุผ่านไป นะครับตัวที่เข้าชาร์จตัวแรกเนี่ยเข้าไม่ถึง แต่บอลเนี่ยมันเลยไปแล้วก็มาร์กลี่เนี่ยนะครับ วิ่งเข้ามาแล้วก็แปรยัดเลยนะครับตรงโคนเสาเลยตรงนั้นเนี่ยนะครับก็มี ยาเลนควานซ่าเนี่ยนะครับก็ยืนปิดมุมอยู่แต่ว่า บอลเนี่ยมันแม่นจริงๆนะครับ มันผ่านระหว่างเสากับคนเข้าประตูไปนะครับ แล้วก็ เยเกนคล็อปเนี่ยก็จัดการเปลี่ยนตัวเอาเดโกโชตาลงไปแทนลุยดิอาสซึ่งมันทำให้จังหวะสุดท้ายเนี่ย มันดีขึ้นนะครับ ลุยดิอาสเนี่ยนะครับโอเคไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรมากมาย นอกจากจังหวะที่โดนบีบแล้วเสียบอล แล้วก็เป็นที่มาของประตูเนี่ยนะครับ แต่ว่า จังหวะที่เล่นเนี่ยมันเยอะเกินนะครับ liverpool เนี่ยต้องการตัวที่มีจังหวะการจบสกอร์ที่ดีกว่านะครับก็เลยส่งดิโก้โชต้าลงไปแล้วก็ ดิโก้โชต้าก็ ทำประตูได้ในนาทีที่แปดสิบเก้านะครับ เป็นความยอดเยี่ยมของแม็กกานะครับที่ ได้บอลอยู่ค่อนมาทางฝั่งขวานะครับแล้วก็โดนบีบสองบีบสามเลยนะครับตอนนั้น แต่ว่า control แล้วก็พลิกบอลหนีการบีบมาได้นะครับแล้วก็ ไหลนิ่มๆออกมาให้ดิโก้โชต้า ซึ่งเคลื่อนที่เข้าไป เกี่ยวบอลนะครับแล้วก็ ผ่าบอล ผ่านผู้เล่นของตูลูสทางริมเส้นเนี่ยค่อนมาทางฝั่งขวาเนี่ยก็พาบอลตัดมาหน้ากรอบเขตโทษ ทะลุขึ้นมาทางค่อนมาทางซ้ายนิดหนึ่งนะครับได้ระยะ เข้าไปในกรอบเขตโทษ สักประมาณ สองสาม หลาได้นะครับก็กดทะแยงมุม ย้อนเข้าไปนะครับ สุดปัญญาที่ผู้รักษาประตู เลเตสเนี่ยจะเซฟได้นะครับ ก็เป็นประตูที่ไล่ขึ้นมาเป็น สามประตูต่อสองแล้วก็นาทีที่ เก้าสิบ บวกแปดยาเลนควอนซ่าเนี่ยก็ทำประตูได้แต่พอมาเช็ค VAR เนี่ยจังหวะแม็กกาเนี่ยนะครับ rebound ก็คือเก็บบอลหน้ากรอบเขตโทษได้แล้ว บอลเนี่ย จังหวะที่มัน control เนี่ยบอลมันกระดอนขึ้นมาชนหน้าอกแล้วมัน ค่อนไป ทางแขนฝั่งขวานะครับ บอลเนี่ยไปโดนต้นแขนฝั่งขวา แล้วก็จังหวะต่อเนื่องเนี่ยนะครับเป็นที่มาของประตู พอย้อนกลับไปก็ไปเห็นว่าจังหวะเริ่มต้น play เนี่ยนะครับมันมีการผิดกติกาก่อนก็คือแฮนด์บอลของแมกกาก่อน ก็เลยทำให้ liverpool เนี่ยนะครับถูกปฏิเสธประตูตีเสมอนะครับ ทำให้ สกอร์มันจบลงที่ สามต่อสอง นะครับซึ่งทำให้ liverpool เนี่ยนะครับแพ้อย่างหวุดหวิดแล้วก็เป็นการแพ้เกมแรก ใน ยูโรป้านะครับ ทำให้บนตารางเนี่ยเป็น liverpool เนี่ยนะครับยังมีอยู่เก้าแต้มคงเดิมแล้วก็ตูลูสเนี่ยนะครับขยับขึ้นมามีเจ็ดแต้ม แต่ถ้าดูผลงาน head to head แล้วก็ลูกได้เสียเนี่ยครับ liverpool เนี่ยยังเป็นต่อตูลูสเยอะนะครับ ซึ่งก็คิดว่ามีทีมที่ใกล้เคียงที่สุดที่จะเบียดกับ liverpool ได้ นั่นก็คือตูลูสเท่านั้นเองนะครับก็จบกันไปนะครับ จบเก้าสิบนาทีรวมทดรวมอะไรด้วยนะครับบวกไปเป็นสิบนาทีนะครับ liverpool ก็แพ้ไป สามต่อสอง นะครับ สัดส่วนการครองบอล ยี่สิบแปดจุดสาม ต่อ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับเหนือกันเยอะนะครับโอกาสยิง สิบเอ็ดต่อยี่สิบ นะครับแต่ว่าเจ้าบ้านยิงเข้ากรอบเยอะกว่านะครับ ห้าต่อสี่ นะครับแล้วก็สกอร์ก็เป็น สามต่อสอง นะครับ มาดูคะแนนความสามารถกันดีกว่านะครับ ควีนเคเลเฮอร์เนี่ยนะครับ จังหวะที่บอกว่าผิดพลาดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีจังหวะที่ผิดพลาดแบบ เข้าตาซะทีเดียวแต่ว่ามันขาดลูกเด็ดขาดนะครับขาดจังหวะที่เด็ดในการเซฟนะครับภาพรวมๆเนี่ยไม่ได้แย่นะครับแต่ว่า มันก็ไม่ดีเพียงพอที่จะมากดดันอลิสันเบเกอร์นะครับ คะแนนเกมนี้เนี่ยควีนเคเลเฮอร์เนี่ย แม้ว่าจะเสียถึงสามประตูนะแต่ว่าจังหวะทั้งสามประตูเนี่ยนะครับมันก็สุดปัญญาจริงๆก็ให้แค่หกคะแนนแล้วกัน ถ้ามีข้อผิดพลาดโดยส่วนตัวเนี่ยคะแนนมันจะต่ำกว่านี้เยอะนะครับ ยาเลนควอนซ่าถือว่า เล่นใช้ได้เลยนะครับ นิ่งนะครับ First Touch ดีจังหวะ ในการเล่นบอลแล้วก็การถ่ายบอลการออกบอลแล้วก็สปีดฝีเท้าทุกอย่างเนี่ย บ่งบอกว่าเนี่ยจะเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟชั้นยอดนะครับเพียงแต่ว่าพัฒนาสรีระให้มันมากกว่านี้แล้วก็มีจังหวะประสบการณ์ที่ยังขาดไปอยู่พอสมควรนะครับ เกมนี้เนี่ยผมก็ให้ไปที่ หกแล้วกันจริงๆอยากให้มากกว่านี้นะครับแต่ว่า liverpool เนี่ยแพ้ในเกมนี้ด้วยนะครับยามาติปเองก็มีจังหวะผิดพลาดนะครับ ในจังหวะการประกบตัว ซึ่งก็เป็นที่มาของประตูที่สองนะครับ งั้น ตัวโยรามาติปเนี่ยนะครับก็ เสียหายไหมมันไม่ถึงกับที่จะได้คะแนนต่ำกว่าหกนะครับเพราะก็อนุโลมนะครับถือภาพโดยรวมเนี่ย คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดีเพียงพอแต่ แบ็กสองข้างทำให้มิติเกมรุกของเราเนี่ย มัน ตื้อตันมากนะครับบอลไปถึงพื้นที่สุดท้ายไม่ดีนะครับ โจโกเมสเนี่ยนะครับเล่นทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับแล้วก็ออกสตาร์ทด้วยการเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับก็ถือว่า โดยบทบาทโดยหน้าที่แล้วก็เป็นที่มาของประตูที่ liverpool เนี่ยกดดัน จนเจ้าบ้านเองเนี่ยครับทำ own goal ด้วยนะครับ โจโกเมสเนี่ยผมผมให้ไปที่ หกจุดห้า นะครับเกมรับไม่ได้แย่นะครับแล้วมีจังหวะที่ speed ลงไปตัดบอลจังหวะที่ ผู้เล่นเจ้าบ้านเนี่ยหลุดทะลุเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่ามิติในเกมรุกเนี่ยนะครับมัน ไม่ดีพอแต่ถ้าเทียบกับซิมิคาสเนี่ยนะครับก็เหนือกันเยอะนะครับผมให้ไป หกจุดห้า นะครับซิมิคาสเนี่ยนะครับคือบ่อเลยนะครับ เกมรับ ก่อนเสียประตูเนี่ยนะครับก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่ามิติเกมรุกเนี่ย มันไม่มีจริงๆนะครับ ถือว่าแย่มากๆนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่เจ้าร็อบโบจะเจ็บเนี่ยนะครับเจ้าตัวเนี่ยยังมีมิติในเกมรุกที่ยังพอฝากความหวังได้ แต่บอลเปิด จากฝั่งซ้ายของซิมิคาสไม่ได้เรื่องเลยแล้วก็ จังหวะหายนะนาทีที่สามสิบหกเนี่ยนะครับ ก็ต้องรับไปเต็มๆแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกด้วยนะครับฉะนั้นเจ้าตัวเนี่ยผมให้แค่สี่นะครับซิมิคาสนะครับ วัตรุเอนโด ภาพโดยรวมถือว่าโอเคแต่ว่า ยังดูช้าไปนิดหนึ่งในหลายจังหวะนะครับ แล้วก็จังหวะที่ โดนใบเหลืองเนี่ยนะครับก็ มัน จังหวะมันขาดนิดนึงอ่ะไม่มีจังหวะไหนที่เจตนาที่เล่น แรงจนเกินไป แต่เป็นการอ่านจังหวะที่มันผิดไปนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นที่มาของฟาวล์แล้วก็คือเปลือบโดนสองเหลืองนะครับดีว่ากรรมการใจดี ทำให้เยเกนคล็อปเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวออกนะครับออตารุเอนโดเนี่ยนะครับ จากการที่ต้องถูกเปลี่ยนตัวเร็วนะครับแล้วก็ มิติ ในการเล่นเนี่ยนะครับ แม้ว่าเล่นไม่ได้ถึงกับเสียหายนะแต่ว่ามันดูช้ากว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็การเคลื่อนการดักนะครับการเพรสเนี่ยดูดีขึ้นแหละแต่ว่าคุณภาพมันยังไม่ดีพอนะครับผมให้ไปที่ ห้าจุดห้า นะครับ ไม่ถึงกับแย่แต่ว่าสุ่มเสี่ยงมากที่จะโดนเหลืองสองนะครับ แม็กก้าเกมนี้โดดเด่น จากจังหวะหลายอย่างเนี่ยที่ผมมองว่าเจ้าตัวเนี่ยมีปัญหาในการอ่านตำแหน่งในการเคลื่อนที่ในการเชื่อมเกม มีจังหวะที่ มันช้าอยู่ในการเล่นในจังหวะเพลย์ที่จะเล่นต่อเนื่องนะครับ เกมนี้เนี่ย ยังมีหลงเหลืออยู่บ้างจังหวะช้าแต่มันน้อยนะครับแล้วก็ประตูที่ ทำให้โชต้าเนี่ยนะครับหลุดทะลุเข้าไปยิงได้ก็ต้องบอกว่าเป็นความยอดเยี่ยมของแม็กก้าเลยนะครับที่ ถูกบีบสองบีบสามตอนนั้นนะครับแล้วก็ บังบอลแล้วก็เกี่ยวพลิกหลุดออกมาได้แล้วก็ออกบอลต่อให้โชต้าเนี่ยพาบอลโซโล่มาแล้วยิงประตูได้ เกมนี้ผมให้ไป หกจุดห้า นะครับถ้า liverpool ชนะเนี่ยจะได้เยอะกว่านี้นะครับ ฮาวิเอเลียสนะครับโดยบทบาทในการเล่นในแดนกลางเนี่ยไม่มีอะไรเสียหายนะครับแล้วก็เป็น ตัวในแดนกลางที่เล่นดูมีมิติในเกมรุกที่ดูดีเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับยังขาดอะไรไปอย่างหนึ่งคือภาพรวมเนี่ยของทั้งทีมมันไม่ค่อยดีนะครับ เจ้าตัวก็ถือว่าทำพอใช้ได้เลยนะครับ ในมิติเกมรุกก็ดูดีดูดีกว่าคนอื่นด้วยนะครับแต่ว่า มันยังต้อง กระดูกมากกว่านี้มีคุณภาพในจังหวะสุดท้ายมากกว่านี้นะครับ เป็นตัวที่มีโอกาสยิงแล้วก็สร้างจังหวะยิงแถวสองได้ดีนะครับ ยังขาดมิติอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยผมถือว่าผมพอใจผมให้ไป หกจุดห้า นะครับ โคดี้กัปโป มีบทบาทค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าการเล่นของผู้เล่นของเราเนี่ยนะครับ มันไปถึงพื้นที่ที่กักโปเนี่ยจะทำประโยชน์ได้น้อยนะครับ แล้วก็พอครึ่งหลังมาเนี่ยนะครับก็มีตัวเสริมที่ถูกส่งไปแต่ว่าก็ ยกระดับขึ้นมาได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ ภาพโดยรวม ไม่มีจังหวะเสียหายนะครับและมีจังหวะ พลิกบอลพาบอลจากจังหวะบีบของเจ้าบ้านเนี่ยนะครับที่จะทะลุทะลุเข้าไปแต่ก็โดนตัดจังหวะ ก่อนที่จะเป็นจังหวะอันตรายนะครับ กักโปเนี่ยผมให้แค่พอรอดตัวได้นะครับไปที่หกแล้วกันนะครับ วิลลี่อาร์สดูวูบวาบแต่บอลเนี่ยมันมากจังหวะแล้วก็การประสานงานทางฝั่งซ้ายไม่ค่อยดี จังหวะที่ถูกบีบแล้วลูกนั้นเนี่ยบังเอิญมันไม่ฟาวด้วยนะครับกรรมการให้เล่นต่อแล้วก็เป็นที่มาของประตู ของเจ้าบ้านนะครับ ก็ต้องบอกว่า ลุยดิอาส บทบาทในการเล่นในการเชื่อมเนี่ย ไม่ค่อยดีนักแต่ว่าก็มีข่าวดีนะครับว่าพ่อของลุยดิอาสนะครับ ถูก ปล่อยตัวออกมานะครับ มีข่าวจาก Twitter เนี่ยนะครับรายงานมาในช่วง ห้าทุ่มสิบแปด นาที นะครับว่า พ่อของลุยดิอาสนะครับปลอดภัยแล้วก็ทีมแพทย์เนี่ยไปรับตัวออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุยดิอาสเนี่ย เกมนี้ ให้ ห้าจุดห้า ไปใกล้ๆหกแล้วกันนะครับ จังหวะที่มาของการเสียประตูเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ในเพลย์จังหวะนั้นเนี่ยนะครับมันขาดตัวประคองแต่ว่าการเล่นนี่นะครับ มันยังขาดมิติไปหน่อยหนึ่งนะครับยังเล่นดู เหมือนเหมือนเดิมนะครับมันไม่รวดเร็ว นะครับ เบนโดก ดูวูบวาบ แต่เห็นชัดเจนว่าจังหวะสุดท้ายแล้วการหาพื้นที่ การสร้างประโยชน์ที่มันมากกว่าความวูบวาบเนี่ยมันไม่ค่อยดี เจ้าบ้านก็ไม่ให้โอกาสที่เจ้าตัวจะได้ดวลหรือเล่นจังหวะต่อเนื่องมากมายนักนะครับก็จะถูกตัดซะก่อน เบนโดกเอง ก็มีมิติที่มันไม่มากพอผมว่าดูดีนะแต่ว่ามันต้องดีกว่านี้นะครับ เบนโดกเนี่ยผมใกล้ไปที่ ห้าจุดห้า นะครับ โมเนี่ยถูกเปลี่ยนลงมาตั้งแต่ต้นครึ่งหลังนะครับก็เล่นได้ดูมีมิติดี ในการกดดันในพื้นที่สุดท้ายถือว่าโอเคนะครับ แต่คุณภาพ โดยรวมที่จะทำให้ liverpool เนี่ยนะครับ ขยับขึ้นมาจนกระทั่ง ตีเสมอได้เนี่ยมันก็ยังไม่มากพอนะครับแต่ดูดีกว่าเบนโดกเยอะนะครับโมเนี่ยผมให้ไปหกแล้วกันนะครับ โซโบเนี่ยลงมาก็ดูทำให้ความกระฉับกระเฉงของเกมดีขึ้นนะครับ ในแดนกลางเนี่ยมันดูรู้สึก ไหลลื่นมากเลยกว่าเดิมนะครับเพราะว่าถ้าเทียบแล้วโซโบเนี่ยดูมีความคล่องตัวมีความเร็วกว่าวาตารุเอนโดเยอะนะครับ ก็ผมแค่ไปที่หกแล้วกันนะครับดิโก้โชต้า ลงมา นาทีที่แปดสิบเอ็ดนะครับแค่แปดนาทีเจ้าตัวก็ทำประตูกดดันเจ้าบ้านได้นะครับไล่ตู สามสอง เนี่ยนะครับ มิติในการเล่นของดิโก้โชต้าเนี่ยนะครับ ถือว่า ดูดีเลยนะครับแล้วก็มีจังหวะเกือบๆที่จะเป็นประตูอีกด้วยนะครับ เกมนี้เนี่ย มีเวลาน้อยไปหน่อยนะครับผมให้ไป หกจุดห้า แล้วกันนะครับ เทรนต์ถูกเปลี่ยนลงมาในทีที่ สี่สิบหก มันทำมิติในการเล่นเนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับแต่ว่ามีบางจังหวะเนี่ย ซึ่งเจ้าตัวเองเป็นตัวที่จบสกอร์ที่มีคุณภาพไม่ดีนะครับ ไอ้จังหวะที่ยิงจากระยะประมาณสักสามสิบหลานี่นะครับผมว่า คุณภาพการเล่นน่าจะรู้ตัวเองว่า ยิงไม่ดีเนี่ยนะครับการตัดสินใจจังหวะนั้นไม่ดีแต่ภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะครับ ลูกที่ไล่มา สองสอง เนี่ยนะครับ ที่เจ้าบ้านทำโอนโกเนี่ยก็ต้องบอกว่า อ๋อสอง เอ่อ สองหนึ่ง นะครับ ก็เป็นการวางบอลที่มีคุณภาพของเทรนต์พอเทรนต์ลงมาเนี่ยมิติในการวางบอลจากแนวลึกดูดีขึ้น นะครับ ก็ให้ไปที่หกนิดๆแล้วกันนะครับ ไม่ถึง หกจุดห้า นะครับดาวินลงมาในทีที่เจ็ดสิบสามก็มีเวลาไม่มากนะครับพยายามกดดันพยายามช่วยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย liverpool เองก็เป็นรองเยอะเกินไปแล้วนะครับ ดาวินเนี่ยก็อนุโลมให้ไปที่หกแล้วกันนะครับมีบทบาทไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็โอเค สถานการณ์ตอนนี้ liverpool เนี่ยยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับแล้วก็ head to head ระหว่าง ทีมอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยมันจะดูห่างกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้น คงไม่ใช่ปัญหาที่ liverpool เนี่ย จะเข้ารอบต่อไปแต่ว่ามันทำให้ โอกาสมันยืดเยื้อแล้วก็ ยืดระยะเวลาออกไปนะครับก็ เกมนี้ เดี๋ยวเราไปเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่ากันในเก็บตกเดี๋ยว วันอาทิตย์เนี่ยผมต้องเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อ ไป ตามนัดที่คุณหมอนัดนะครับ อาการเนี่ยมันเข้าที่ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับอาการแข็งๆนะครับจาก บวมหรือซึ่งหนองเนี่ยถูกเจาะดูดออกไปเนี่ยนะครับมันก็ ดีขึ้นมากๆแล้วนะครับตอนนี้ยังทานยาอยู่ก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูที่เก็บตกแล้วก็มันจะเข้า พรีเมียร์ลีกซึ่ง liverpool จะเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่งครับสวัสดีครับ